เอาเลยครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับในวันนี้นะครับเรามาในเกม PUBG Mobile นะมาในโหมด Squad นั่นเองนะครับผมก็กดมาคนเดียวนะกดมาคนเดียวแต่ว่าทีมที่เหลือนี้ไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะ PUBG Mobile นี่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มาแรงนะครับผมในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดนะเล่นสนุกมากๆเลยนะครับหลักการของเกมก็ง่ายๆฮะเรามี1คนเรามี100คนนะครับเราต้องไปแข่งขันกันแล้วก็ชนะให้ได้ทุกคนนะก็คือต้องให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะฮะหากเป็นทีมก็จะมีทีม4คนทีม4คนนี้ก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับผมเหลือเป็นทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับก็ง่ายๆฮะลงไปก็ไปเก็บปืนแล้วก็มายิงกันแล้วก็วิ่งเอาตัวรอดจะมีโซนหรือว่าเป็นหมอกไฟฟ้าเนาะเราต้องออกจากหมอกไฟฟ้าให้ได้แล้วก็เข้าอยู่ในวงปลอดภัยให้ได้นะครับมีอุปสรรคต่างๆมีการแก้เกมต่างๆมากมายนะครับเป็นการยิงกันแบบโง่ๆนี่แหละฮะแล้วก็เอาที่1แบบโง่ๆนะแต่ก็สนุกนะสนุกนะครับเป็นเกมที่สนุกนะไม่ได้ว่ามันแย่นะครับผม โอเคเราลงมาที่เมืองนี้ฮะเมืองนี้ต้องบอกเลยโอ๊ย มีภาพแหลกนิดหน่อยครับโอเคฮะไหนๆก็ลงมาแล้วเราออกจากคอนเทนเนอร์เลยครับ ก็อย่างถึงไหนล่ะถึงตรงนี้มันยิงกันแบบโง่ๆแหละฮะแล้วก็เอาแชมป์มาให้ได้นะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราจะโซโล่นะครับมีคนลงครับ ผมขออนุญาตสักครู่นะเมื่อกี้เห็นมีร่มลงตรงนั้นนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะ ใกล้ๆเราครับอยู่ตรงคอนเทนเนอร์เลย นี่ฮะปังปังเฮ้ยเอ้ย เอ้ยสวยครับสวยครับสวยมีตัวหนึ่งฮะใกล้ๆเรา ใกล้เราใกล้เราเอ้ยอย่าลัดผมดิเอาคุณไม่ได้ทีมเดียวกันเหรอคุณไม่ได้ทีมเดียวกันเหรอคุณลัดผมแบบนี้ผมนึกว่าคุณทีมเดียวกันผมนึกว่าคุณทีมเดียวกัน อะไรจะยิงผมทำไม ผมขอโทษครับผมขอโทษ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมนึกว่าทีมเดียวกันผมเลยไม่ซ้ำมันเลยเสียดายฮะโดนลัดแล้วหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าเราจัดคิวไป2แล้วตอนนี้ เมื่อกี้มีคนยิงมานะครับ ผมหาตัวก่อน โอเคเฮ้ยอุ๊ยขึ้นคอนเทนเนอร์ฮะเฮ้ยยังไงเจอแล้ว เฮ้ยจิ๊บ เดี๋ยวเพื่อนเฮ้ย เก็บปืนก่อนครับปืนนี้มันกระสุนน้อย เฮ้ยเจอแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อน สวัสดีเพื่อนเอ้ยโอ้ยเชื่ออะไรเนี่ย หัวไม่น็อกได้ไงวะ โดนตัวชุดหนึ่งแล้วโดนหัวอีกไม่น็อก ไปไหนวะ เกินไปแล้ว เออ โดนตัวชุดหนึ่งไม่น็อกได้ยังไงไม่น็อกได้ยังไง ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ ต่อ3เห็นแล้ว สวยครับผม ยังเหลือฮะตรงนั้นอุ๊ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหโอ้โหเด็กโดนเป๊ะเลย ใส่เกาะก่อนใส่เกาะก่อนใส่เกาะก่อนเติมยาเติมอะไรพร้อม ใจเย็นฮะเราต้องออกจากตรงนี้นะครับเพราะเขาเห็นเราแล้วนะ มันมาแล้วต้องออกแล้ว อะไรล่ะ ย้ายที่ครับย้ายที่ อยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับมันเห็นเราแล้วนะครับเราจะอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ โอเคเขายังไม่เห็นเราครับตอนนี้ เอาละฮะได้โอกาสแล้วครับ เอ้ยเขาไม่กล้ามาว่ะ ใจเย็นฮะท่านผู้ชม ฟังเสียงครับตอนนี้เราต้องออกก่อนฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอุ๊ยผมเปลี่ยนปืนทำไม คุณยิงอะไรคุณยิงอะไรของคุณฮะ ยิงอะไรของคุณ คุณยิงอะไรของคุณคุณยิงอะไรของคุณ กระสุนเราเหลือน้อยครับตอนนี้ ต้องหาวิธีเติมกระสุนแล้วฮะ สวยครับ22นัดสุดท้าย สวยครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดอย่าเพิ่งยิงผม ผมหมดกระสุนแล้วอะ ท่านผู้ชมฮะ ปืนหมดฮะ น่าจะตายแล้วครับเกมนี้ โอ้โหเสียดายฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้าครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บไปปุ๊บปั๊บปุ๊บไปเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเลย เมื่อกี้เห็นคนลงอยู่ ลงโกดังก่อน เข้าโกดังนู้นดีกว่านั่นเมื่อกี้เห็นลมมาแล้ว ปืนปืนปืนโอเคสวยสวยมีหมวกกับลูกซอง ลูกซองแตดเอาเลยครับ มีใกล้ๆเราคนหนึ่งฮะ ยังมีปืนด้วย ข้างล่างมีคน เฮ้ยโอ้โหไปโดน อะไรอะไรพ่อหนุ่มอะไรพ่อหนุ่ม อะไรพ่อหนุ่ม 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 เยอะจังวะ อุ้ยมีคนใกล้ๆมีคนใกล้ๆ ไกลมาก วันนั้นวันนั้นวันนั้น ใจ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไรยิงผมเหรอ อะไรอะไร เฮ้ยจะอะไรเรามีคาอ้าวหวานเจี๊ยบอย่างงี้ เฮ้ยจะปั๊บปั๊บอ้าวหวานเจี๊ยบอย่างงี้คุณยิงคาโดนผมปะล่ะ อ้าวผมเก็บกระสุนรอเลยครับผมช็อตนี้ เต๋ ไปไหน ลงไปทำไม อะไรไปไหนไปไหน อะไรอะไรอะไรของคุณอะไรของคุณจะมาล้อหลอกกับผมเหรอ โอ้โหขอบคุณมากสำหรับคานหนึ่งกระบอกนะครับ ผมบอกเลย เฮ้ย เฉียวหน้าไปเพื่อน กระสุนก็จะหมด ไปฆ่ามันกันครับ ตรงนี้ก็มีคายกระบอกหนึ่งโอ้โหขา ไม่มีคนนะท่านผู้ชม ไม่โดนใครเลยชิบหายแล้ว อ้าวน็อกเฉย น็อกเฉยเอาไปหนึ่งบทเพลงเพื่อน มันเล็งใครเมื่อกี้ เล็งใครเมื่อกี้ชุดสวยด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ย มีคนใกล้เราครับท่านผู้ชม ถามว่ากลัวไหมกลัวครับแต่ต้องใส่ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ ไปไหนตูดแตกไปสิ มองหาใครอยู่ผมอยู่ทางนี้พี่น้องเดินหมดตรีเลยเมื่อกี้ชุดสวยอะอยากได้ชุดอะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะชุดเนี้ย ได้ขา98มาครับพร้อมกับคูณ6ด้วยโคตรหวานเจี๊ยบ ระเบิดมาชุดใหม่นี่เย็ดแค่โคตรเท่ไปสุ่มมาได้ไงวะโคตรอยากได้เฮ้ย นี่ไง ไอ้บอทโง่ บอทมันจะโง่นะฮะเวลาเล่นเราจะแยกออกได้ง่ายนะครับ เฮ้ย เสียงน่าจะอยู่ตรงข้ามกับถนนครับ เนี่ยยิงกันอยู่ฮะเสียงตรึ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  ตรงนี้น่าจะไม่มีครับ เรามีคูณ4สามารถส่องได้อยู่นะ เนี่ยครับน่าจะอยู่แถวนี้นะในบ้านแถวนี้แหละ นั่นนะเจอแล้ว2ตัวเลย เอาให้1ครับ สวยครับตายคู่ ปัญหาเราไม่เจอนะเรามีเก็บเสียงนะครับ โอเค เหมือนจะไม่มีใครมาเอานะฮะ โอเคได้เป็นอัมมานะครับหรือว่า AWM นั่นเองนะครับปืนนี้เป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมบอกเลย กล้าพูดได้เลยว่าแรงที่สุดในเกมนะครับเป็น sniper ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ประตูบ้านเปิดแล้วครับ นะฮะเรายิงไล่เขาไปหนึ่งบทเพลงครับ เขาจะงัดเราหรือเปล่าเขาโอ้ย ไอหมอนั่น เกิดอะไรขึ้นเพื่อน ลองไปคุยกับเขาหน่อยครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำไมรถตีลังกาอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูแลเขาหน่อยครับ จอดนี้หรือเปล่าวะ ถ้าเกิดขี่ไปใกล้มากๆเขาจะได้ยินเสียงรถละมีคนครับมีคน ตายเลยครับผม น่าจะไอหมอนี่แหละฮะ เรียกได้ว่าซวยนะเฮ้ยมีรถมาครับ ไม่โดนครับพลาดหนึ่งนัด สองนัดไปแล้ว สามนัดไปแล้ว เอ้ยบ้านนั้นมีคนฮะรถจอดอยู่นะครับ โอเค เมื่อกี้มีรถขับไปทางนู้นใช่ไหมโอ้น้ำมันคันนี้ก็จะหมดว่ะ แต่ตรงนั้นมี airdrop นะครับผมอาจจะมีคนก็ได้นะแต่ว่าผมไม่อยากไปเลยผมพอแล้วอะ แต่ผมรู้สึกว่าบ้านนี้น่าจะมีคนแคมป์ครับ ประมาณ1คนได้ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เราจอดชิดตรงนี้ก่อนฮะ นี่ครับผมว่ามีว่ะ ผมว่ามีว่ะ สวยครับ มันต้องมีเพื่อนดิ โอ้ยมากระตุกอะไรตอนนี้ เช็คในบ้านครับมันมาจากบ้านนี้ต้องอยู่บ้านนี้ด้วยกันปะเนี่ย ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับ เงียบมาก นี่ฮะ สวยครับ นี่รอผมมาเก็บของก็ดิ ผมไม่เอี่ยมพอผมบอกเลย ยังไม่เนียนพอนะต้องเนียนกว่านี้นะการรอผมมาเก็บของอะ ของผมแน่นอยู่อะ เราไปหาล่าคนกันต่อ เราต้องเจอแล้วฮะเมื่อกี้ เพื่อนสวัสดีเพื่อนจอดไหมล่ะ เอาระยะที่แบบพอดีพอดีก่อน ไม่ร่วง เฮ้ยแต่มีคนยิงครับ เราเข้าไปแจมได้ครับเราเข้าไปแจมได้ จอดไว้เนินหน้าแล้วก็เข้าไปกันครับ อยู่นอกหมอกเลยนะในเราอะ เสียงอยู่แถวๆนี้ครับแต่เราเข้าหมอกกันดีกว่า อ้อมมาหน่อยฮะ ฟ้าบตรงนี้แหละครับแจ๋วมาก เฮ้ย เอาเพื่อนสวัสดี คนปะน่ะ เฮ้ยคนปะน่ะอ๋อไม่ใช่ รถที่เราจอดไว้ตอนแรกวะไม่ใช่ดิ เฮ้ย มันจะขับรถไปแล้วครับ อยู่บนรถกันอะ โดนไป2ฮะ1เดี๋ยวตัวเดียวปะวะ ยิงตูดโดนยิงตูด เขาโดนยิงตูด เฮ้ย คุณหลบอย่างนี้คุณก็โดนยิงตูดดิ โอ้โหอะดรีนาลีน2อันใช้แม่งเลยกัน อุ้ย โหมึงถึกมากเลยอะ ถึกไปถึกไป ถึกโคตรเมื่อกี้ยิงหลายนัดมาก แต่ดีเพื่อน ยิงคนล้มก่อนได้คิวยิงคนนี้ต่อ <laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้ย ยิงโอ้ยศพอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ โอ้โหคูณ8ก็มาทิ้งคูณ6ไปเลยแล้วกัน โอ้โห หวานเจี๊ยบบอกเลยหวานเจี๊ยบ เช็คให้ดีครับเช็คให้ดีก่อน ฝั่งนั้นมีรถจอดครับเราดูฝั่งเราให้ดีก่อนครับ ตรงนั้นมี airdrop 1อันนะครับตรงนี้มีรถจอด1คัน นะครับมีการปะทะกันหรือเปล่ามีการกระทะกันหรือเปล่า ยังไม่มีการกระทะกันนะครับ ไม่มีคนจอดครับมีคนจอดเอ้า ต้นไม้บัง โอเคสวยเพื่อนขอทีนึงนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ พอแล้ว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  รอดูหมอกก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะต้องเข้าหมอกจริงๆด้วยครับหมอกบีบไปอย่างนั้นนะครับอันตรายมาก โอเคมีคนตายนอกโซน1คนนะครับ เราจะจอดรถใต้เนินนี้นะครับแล้วก็ ไปไล่ตัวนั้นกันนะตัวที่เราเห็นอุ๊ยตัวที่เราเห็นตอนแรกนะครับผม เอาละฮะเราได้ยินเสียงแล้ว AW ด้วยครับคนนี้ โอเคเราเก็บเขาได้นะครับเขามีตัวเดียว ยังยิงอยู่ฮะเราสามารถมองเห็นตัวเขาก่อนไหม น่าอยู่หลังเนินนี่แหละครับ ผมคิดว่าเขาอยู่หลังเนินนี่แหละ เราไปยิงเขากันครับแล้วก็เอากระสุน AW เข้ามา ใช้เป็นปืนกลครับ น่าจะนอนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งครับ ไม่เจอครับผมท่านผู้ชม ไม่เจอฮะต้องถอยจากตรงนี้ครับถ้าไม่เจอเขา แต่เสียงเขายิงใกล้มากเลยครับ แต่ผมไม่เจอเขา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปืนทำไมเสียงงี้วะ เห็นแล้วฮะ ยังไม่มีใครน็อกอะไรทั้งสิ้นครับ ชิบหายแล้วฮะท่านผู้ชม น็อกครับ แม่งโดดลงไปเลยครับ สวยครับ เอาละฮะนาทีนี้เราจะไล่เขาไม่ได้แล้วนะต้องเห็นตัวศัตรูก่อนนะครับผม ฝั่งนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับ ฝั่งหลังเราน่าจะเคลียร์แล้วไม่มีอะไรละ น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะ เรามีสไนคูณไกลอยู่นะครับ แต่เราต้องหาตัวให้เจอนะ ในนั้นก็ไม่น่าจะใช่ครับ จะอยู่ข้างล่างใต้ตีนเราหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เช็คด้านหลังก่อนก็ได้ครับ เฮ้ยนั่นไงฮะ นอนอยู่คานกันอยู่2ตัวเลย พุ1ครับผม พุ2ครับผม ไม่ล่วงด้วย พุล่วงดิครับ ตายไปฮะ ตอนนี้เหลือ2ตัวเท่านั้นครับ ตี2-2นะครับผม เอาเลยฮะท่านผู้ชมครับ เราจะต้องแช่มครับผมอุ๊ย เจอแล้วฮะ เจอแล้ว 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 โพะเข้าไปดิครับ1นัด1ศพ ผมปั๊มยาอะดรีนาลีนแป๊บนึงครับ เราเจอตัวเขาแล้วนะฮะ โอเคเขาต้องจับกันนะครับ10วิ เราน่าจะวิ่งไปไม่ทันนะ เดี๋ยวตัดสินใจปั๊มยาก่อนนะครับ โอเค เราจะวิ่งอ้อมมาก่อนนะ หลบมุมอย่างนี้ครับ ไม่ให้เขาเห็นตัวนะครับ ใจเย็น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  ตรงนี้มุมนี้ไม่น่าจะเห็นครับ ไปชาร์จอย่างนี้ไม่น่าจะดีครับ อาจจะโดนเก็บคู่ครับ เราระเบิดน้ำร่องไปก่อนครับ เผื่อเขาอยู่ตรงนั้นกัน 1ลูก 2ลูกครับผมทักทายเข้าไป ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับผม ตอนนี้เราอยู่ในหมอกอยู่นะ ต้องใจเย็นครับ เราต้องรอว่าหมอกจะไปยังไงนะครับ เขามาใต้เนินเราไม่ได้ แต่เขาต้องมาจากข้างบนเท่านั้นครับ เอาละแล้วหมอกบีบไปหาเขาแบบนี้ครับผม ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ ต้องตัดสินใจแล้วครับฝนครับ เฮ้ย มีตัวใกล้เราตัวหนึ่งครับ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หนึ่งนัดครับ หนึ่งตัว เรียบร้อยครับผม 22 คิวฮะ กับโหมดคู่นะครับ เอ้าผมก็นึกว่า One Man Squad ที่ไหนได้เราเล่นโหมดคู่นะครับผม โอ้โห โอเคฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบายซิกและ thank you for watching นะครับผม โชคดีครับ โอ้โห นึกว่าเล่นโหมด 4 คน